อ่าสบายดีเนาะมาขอกับ เฮา ຄູຈ້ອດບ້ານນາຄືເກົ່າเนาะช่องຄູຈ້ອດບ້ານນາຄືເກົ່າ มื้อนี้ อี พี ตัวนี้ อี พี สามเนาะซึ่งมาเรียนเกี่ยวกับ การล้างหัวปรินเตอร์เนาะซึ่งว่า เวลาเราเติมน้ำหมึกหรือว่าเราปริ้นไปแล้วน้ำหมึกมันแห้งมันบ่ลง เราต้องได้ล้างปรินเตอร์ใหม่เนาะมันจึงสามารถกลับมาใช้งานได้ปกติ ขั้นตอนแรกเนาะ เราต้องบีบตัวนี้ก่อนเนาะ แล้วให้สีตัวนี้มันเต้นก่อนเนาะมันจึงสามารถล้างได้เนาะ กดค้างไว้เลยเนาะ เนาะตัวนี้มันก็จะเต้นแมบๆจากนั้นหัวปรินเตอร์มันจะล้างเนาะรอให้มันล้างแล้วมันจะตัวนี้มันจะหยุดเต้นเนาะ มีแต่นอกกับนอก มันก็จะทำการไล่สีขึ้นมาเนาะจนลาตัวนี้จนลาตัวนี้มันเซาเต้นเนาะมันจึงสามารถใช้ได้และจึงสามารถเปิดขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวมันก็
ศึกษาเก้าปี ง่ายๆแบบนี้
เปิด อันเนาะเรารอมาจนว่าไฟตัวนี้มันหยุดเซาเต้นแล้วเนาะนี่ก็สามารถ มันก็ล้างสำเร็จจากนั้นสิกวาดเบิ่งสี ว่ามันสิออกมาครบบ่ เราเรากดปุ่มดับไปก่อนเนาะ จากนั้นน่ะกดสองปุ่มนี้ค้างพร้อมกันเนาะ หนึ่งสองสามเนาะกด บีบค้างไว้สามวิก็ได้เนาะหรือว่าห้าวิก็ได้ นั่นใบตัวนี้มันจะแล่นลงมา แล้วก็กวาดเบิ่งสีว่ามันสิออกมาตามปกติบ่ เราก็เฮ็ดเรื่อยๆไปเนาะเรากดตัวนี้แล้วก็ดับ อาจจะลามันเต็มเนาะสี
เอออีสั่งตอนแลงคืนไม่อีกให้มันมามือละสองเที่ยว
นี่เนาะแสดงว่าสีของเรานี่ออกมาครบเนาะ สีดำกับสีเหลืองสีนี้ออกก็ออกมาครบเนาะ ที่ว่าใช้งานได้ปกติถ้ามันมันมัวก็สามารถเฮ็ดได้ อีกตื่มเนาะสามารถกดดับแล้วก็กดค้างอีกตื่มเนาะ อันนี้คือการล้างหัวปรินเตอร์เนาะเวลาเติมน้ำหมึกใหม่ๆ เวลาเราปริ้นแล้วมันยังบ่ออกเนาะเราต้องได้ล้าง โดยการกดตัวนี้เนาะให้ทำการไล่สีเนาะเวลาเติมน้ำหมึกแล้วเวลาเรา เราล้างบีบตัวนี้เดี๋ยวมันจะทำการไล่สีให้ ตัวนี้หยุดแสดงว่าใช้งานได้ปกติ เนาะเอาคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ช่องຄູຈ້ອດບ້ານນາเด้อ.